แรงมาก แรงมาก แรงมาก
สวัสดีค่ะ มาติดต่อเรื่องห้องจัดเลี้ยงอะค่ะ อ๋อ ได้ค่ะ
เอ้ย
บอย
วุ้นเอ้ยเป็นไงเจอกันตั้งนาน
ใช่
โอ้โหสวยขึ้นนะเนี่ย
โอ้ยขอบใจนายก็หล่อเหมือนเดิมเลยนะหล่อเหมือนพี่ดิมเลยอะ
สุดยอดเลย พี่ดิมไหน
พี่ดิมแค่ทุกคนเลยที่ตัวเตี้ยๆอย่างเงี้ย
มันหล่อแล้วนะไม่ใช่เราหล่อกว่ามันเยอะไอ้นั่นมันเตี้ย เราแค่สูงน้อยเท่านั้นเอง ประมาณเดียว
ไม่ได้พูดนะ
แล้วได้กินข้าวกินอะไรยังเนี่ย
ยังเลย
ไม่รีบไปไหนใช่เปล่า
จะเลี้ยงเหรอ
ไม่รีบไปไหนใช่ไหมล่ะถ้าไม่รีบเลี้ยงเอง
ใช่ โอ
ห้องโร้งแรมนี่มีห้องอาหารชั้นเลิศอยู่
ย สุดยอด
แฟนคนแรกมาทั้งทีจัดหน้าจัดเต็มไป
ไปด้วย
กินข้าวไป
หน้าใหญ่นะไอ้หมาแคะ
บอยหายไปเลยอ่ะไม่เห็นติดต่อเพื่อนๆเลยยังมีเบอร์เราปะเนี่ย
งานเยอะแต่ถึงงานเยอะเราก็จำเบอร์วุ้นได้
โอ
จัวจริงๆ
้
ตัวแรกเลย
อ่ะฮะ
0
ตัวต่อไป
จำไม่ได้
หาแล้วเชียวเหมือนเดิมเลยฮะ
งานเยอะนะ
โห
นี่
ย
ดูเมนูเลยอยากกินอะไร
แล้วก็
สั่งที่เนี่ยอร่อยทุกอย่าง
โอ
นี่เราสั่งมาแบบบางๆเบาๆแล้วอ่ะบอยชิมมาครบทุกเมนูหมดแล้วเนี่ย
้ ยขอบคุณค่ะ
อันนี้ลองอันนี้เอาอย่างแรกก่อนเลยสปาเกตตี้เอาลองชิมก่อนสมมติถ้าเกิดไม่อร่อยมีเราลองมาหมดแล้วเนี่ย
อือ
ได้หมดเลย
พูดง่ายๆว่าจะเลี้ยงเราว่างั้น
โอ้เลี้ยงนี่มาเลยสั่ง้เลยสั่งเลย
โอ น้องคะเอาหมดเมนูเลยค่ะชุดหนึ่ง
เอ้ย
ค่ะ
เขาพูดเล่นเขาพูดเล่นเยอะไปเยอะไป
พูดจริงค่ะ
เอาหมดเลยเหรอ
<laughs> ล้อเล่นล้อเล่นนะคะพูดเล่นค่ะพูดเล่น
แน่เห็นไหมเห็นไหมสักพักมันจะถาดฟาดหัวแล้วนะ
<laughs> หน้าซีดแล้วอ่ะโอ้ย
ใจเย็นดิ โอ้โหแกล้งงี้ไม่เอางอนแล้ว
เหงื่อแตกหมดแล้วเช็ดหน่อยไหม
งอนแล้ว
โอ้ยหน้าซีดเหงื่อแตกหมดแล้วอ่ะ
อังแน่อังแน่อังแน่
จะบอกไม่รู้ว่าอ้าว
เอ้เอาบอยเอาบอยไอ้จ้าไอ้จ้า
สวัสดีครับนี่ครับ
เอาเลย
ค่ะ
แล้วนี่หลอกพาสาวที่ไหนมากินข้าวด้วยเนี่ยฮะ
เนี่ยความคิดเฮียอย่างเงี้ย ความคิดเฮียเนี่ยเหมือนหน้าตาเฮียเลย ไม่ได้ดีเลยจริงๆเพื่อนกันอันนี้วุ้นครับวุ้นนี่อันนี้เฮียเม้ง
ค่ะ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
อันนี้คุณจอยอันนี้คุณจอย
ค่ะ
ครับ
ทานข้าวด้วยกันไหมคะ
อ๋อ เอออิ่มแล้วค่ะ
เฮียหิวสบายดีแล้วครับ
หิวสบายได้เหรอเนี่ย
อิ่มสบายดีแล้วครับ
โอ้
เอ้ยบอยเดี๋ยวเราไปห้องน้ำแป๊บนึงนะ
จ้าจ้า
ค่ะ
ไม่เอาอะไรเพิ่มใช่ป่ะ
ไม่เอาไม่เอาตามสบาย
โอเค นี่คนสุดท้ายด้วยเว้ย
อ้าว กลับกันหมดแล้วเหรอคะ
ไปหมดแล้ว มาป่วนแป๊บเดียวก็ไป รีบทานนี่อาหารเย็นหมดแล้ว
อ๋อ อร่อยชัวร์เหรอ
ทุกอย่างทุกเมนู
ปรุงแล้วใช่ไหม
อันนี้ไม่ปรุงอันนี้ไม่ปรุงอันนี้ไม่ปรุง
มาแล้วนี่ไงพี่ อยู่กันพอดีเลย
งงยิงงงยิงเลยนะมีความสุขนะ
จัดเลยพี่จัดเลยเสกเลย
จัดไปจัดไป
แล้วนี่มาทำอะไรที่เนี่ยรู้เปล่าว่าบูดบอยทำงานที่เนี่ย
อ๋อ
อ๋ออะไรวะ
จับมากพี่
อ๋ออะไรวะ
อึ้งเลย
วน วน วน
บอย
ฮะ
โอ้ย
อืม
คิดถึงบอยจังเลยอ่ะ
ชอบ
บอยมือสากเหมือนเดิมเลย
ทำงานก่อสร้างอย่างนี้แหละ
เรียบร้อยท่าทางบอยจะเคิร์มพี่ดู
อ๋อเหรอ
อีกคนเดียว บอยอ้าปากเร็ว อ้าวอุ๊ยอุ๊ยเลอะ นิดนึงนะ
อ๋อขอบคุณครับ นี่ถ้าใครได้วุ้นเป็นแฟนนี่โชคดีมากเลยเนี่ยดูแลดีมากเลย
แล้วอยากให้วุ้นดูแลบอยหรือเปล่าล่ะ
พูดเล่นไปเรื่อยนะเอาจริงนะเดี๋ยวเอาจริงนะ ว่าแต่สงกรานต์เนี่ย จะไปไหนหรือเปล่า
สงกรานต์เนาะก็อยากไปอยู่หรอกนะแต่ว่าไม่มีคนพาไปอ่ะ
เฮ้ยงั้นก็ สงกรานต์ใช่ไหมเฮ้ยเราว่างพอดีไปด้วยกันบ้างเพราะว่าจริงๆเราอยากไปอยู่แล้วแต่ว่า อันเขาไม่อยากไปอ่ะ
อัน ใครเหรออันอ่ะ
อันก็ อ่ะนี่ไงมาพอดีเลย
อ๋อ
นี่อันครับเป็นคนพิเศษของบอยแล้วก็ อันนี้วุ้น
อดีตคนเคยอะค่ะ
นี่ คนเคย แฟนเก่ามันนี่นั่งอีออดูเคสตีมันใหญ่เลยเห็นไหม คนเคย
บอยอ่ะชอบทำตัวเป็นของตาย ของตายเนี่ยมันไม่มีค่าไง
ไม่หายใจ
เขาก็ไม่สนใจใยดีไงทุกวันเดินตามเขาต้อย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 ถูกถ้าวันหนึ่งเราหยุดเดินตามเขา เราทำตัวให้มีค่าขึ้นมาให้เขารู้สึกผิดปกติเขา ตายแล้วของตายฉันมันจะดิ้นได้เหรอเขาจะหันมาสนใจ โอ้
อัน นั่งด้วยกันไหม
มันมีแค่สองที่แล้วอันจะนั่งยังไงอะ
ของที่เหรอแขนเจ็บเปล่า
ไม่
เจ็บป่ะไม่เจ็บใช่ไหม เดี๋ยวเก้าอี้มานั่งสินั่ง ข้างๆวุ้นน่ะ
ดูมัน
อันเดียวกันนั่งกัน
ดูมัน
อยากกินอะไรเดินไปสั่งบนเคาน์เตอร์นะ ตามสบายเลย
วุ้นเป็นเพื่อนบอยที่โรงเรียนเหรอ
อ๋อ คือเราเป็นเพื่อนกันตั้งแต่อนุบาลนะคะแล้วก็มาคบกันตอนม.3 อะค่ะ
ใช่ใช่ใช่พบตอนม.3ครับ นี่อยากบอกอันนะเนี่ย รักครั้งแรกเลยจริง
โอ้
ตอนนั้นก็จำครูเบิ้มได้ไหม ครูเบิ้มที่แบบเราไปสายที่ไรก็แบบจะต้องโดนตีทุกทีเลยอะ
อ๋อครูเบิ้มที่แบบหนวดเฟิร์มๆตัวล่ำๆใช่ป่ะ
ครูไม่ใช่ครูเบิ้มเป็นกระเทยค่ะกระเทยตัวใหญ่ๆอะไรเงี้ยเขาบอกว่าชอบตีลงโทษเด็กอย่างเงี้ยไง
แต่เราคิดถึงโนบิตะมากกว่า
โนบิตะคิดถึงใช่ไหม
โอ้ยโดมิตะที่เป็นเพื่อนโดเรมอนใช่ป่ะโอ้ยเราดูตลอดเลยนะแฟนพันธุ์แท้เลย
ไม่ใช่สิโนบิตะเป็นครูโนบิตะเนาะครูโนบิตะเนาะ โอ้โห ครูโนบิตะเขาชอบแบบ เข่งอ่ะเนาะแล้วเขาก็แบบชอบว่าเราในห้องเรียนเนี้ยเราอายเพื่อนตลอด เฮ้ย นี่ทำสีผมที่ร้านไหนมา สีผมสวยมากเลยเนี่ยดูดิแล้ว เฮ้ยผมยังนุ่มเหมือนเดิมเลยนะเหมือนตอนม.3เลยอ่ะ ดูดิ เนี่ย หอมหอมจริง
มีดึงผมมาดมด้วย พี่วันดูดิ มันแตะอังกันขนาดนี้เลยนะเนี่ย
อยากกินไอติมอยากกินไอติมรสเนี้ยอยากกินไอติมรสเนี้ย
อีกคำนะ
อะไรกันอ๋อ
ดึงผมด้วย
ตรงนี้
เลอะเดี๋ยวใช่ไหม
โอ้ตายแล้วบอยเอ้ย
เนี่ยเราบอกแล้วเห็นไหมเนี่ยถ้าสมมตินะถ้าใครได้วุ้นเป็นแฟนนะ
โอ้โห
คงโชคดีมากเลย
ถ้าทำมันอยากได้เนี่ยผมอ่านดูดิถ้าทำมันอยากได้หรอ
ดูแลดีตลอด
ดูสิ
แม่แต่พูดแล้วเนอะก็คิดถึงเพื่อนๆจังเลยอ่ะ อยากเจออ่ะ
คิดถึงเพื่อนๆใช่ไหมแต่เราอะ เราคิดถึงวุ้นตลอดเลยอ่ะ ไม่รู้เป็นไรเลยคิดถึงแบบ 2-3 วันนี้เหมือนเราฝันถึงวุ้นด้วยอ่ะ
ฝันถึงด้วย
เหมือนแบบเหมือนมีลางว่าเราเจอกันแล้วอยู่ดีก็แบบ <laughs> เจอกันโคตร ดีใจ
คิดถึงฝันถึง
แต่เนี่ยว่าแต่คิดถึงเพื่อนใช่ไหม เรามีรูปที่ไอตีห้องห้าห้องห้าเมลกลับมาเว้ยแบบมีรูปเก่าๆเพียบเลย แล้วมีรูปที่ตอนที่เราเคยไปเที่ยวกัน2 ต่อ 2ด้วยอ่ะ ที่เราแบบวาเลนไทน์อ่ะ
อยากเห็นนะ
ที่เราไปขอเธอเป็นแฟนไง
อยากได้มากเนี่ยดูรู้เลยว่ามัน
วุ้นดูได้ไหมวุ้นอยากเห็นจัง
ดูได้
ดูสิ
ดูได้ไปเนี่ยอยู่ในคอมอยู่ห้องเราข้างบน
นี่ไง
ข้างบนเลยนะ
นี่ไง
ห้องเราเงียบไม่มีใครเลย
จะพาขึ้นห้องแล้ว
ไปดูรูปกัน
ขึ้นห้องแล้ว รู้นี่มันอยากได้จริงๆเนี่ยพาขึ้นห้องแล้วด้วย
เฮ้ยอัน ยังไงบอยฝากดูแลอะไรพวกนี้นะจ่ายตังค์นี่ไม่ต้องถือไม่ต้องถือ เดี๋ยวบอยถือให้นะ
โอ้ โห
ไป
พาขึ้นห้องกันไปให้คุณอันเช็คบิลให้ด้วยคิดดูดูมัน
ตอนนี้เลยแต่งานปัดฉิมอ่ะ แล้วดูแต่งหน้าแต่งตาแต่ละคนโอ้ บ้าหมดแล้ว ดูยัง ผมยังแบบตั้งๆอยู่เลยนี่เพิ่งเจ็บรอดอมเลยเนี่ย
พูดถึงพวกเราตอนเด็กๆนี่หน้าตาตลกกันดีเนาะ ตัวบอยอ่ะหน้าตาไม่เปลี่ยนเลย
<laughs>
น่ารักเหมือนเดิมเลย
ใช่ ชมตลอดต้องการอะไรปะเนี่ย
บ้านพร้อมที่ดินก็พอ
บ้านพร้อมที่ดินเนี่ยพวกบอยมีตังค์นะ ว่าเขาเปลี่ยนโน้ตบุ๊กเครื่องนี้ก่อนเลย เก่ามากนะเนี่ยนู่นนั่นนี่
ล้อเล่นนะงั้นขอเป็นหัวใจแทนได้ปะ
เดี๋ยวต้องจัดหนักให้เลย
ไปเลยลูกพี่พอหัวใจไม่ได้หัวใจไม่ได้ดูรูปไปคนเดียวก่อนเดี๋ยวมาเดี๋ยวมาเดี๋ยวมา
อุ๊ยเฮ้ยคอมค้างอะบอยบอยกลับมาดูให้ก่อนดิเป็นอะไรก็ไม่รู้อะ
เห็นไหมบอกแล้วจะเปลี่ยนโน้ตบุ๊กเพราะอย่างนี้เลยเนี่ยค้างตลอด
ต้องจัดอีกต้องจัดอีกจัดอีก
จัดให้หนักเลยลูกพี่
เข้าไปเข้าไปครับนี่
อุ๊ยบอยอุ๊ย
เฮ้ยบุญเรา ขอโทษนะ
ขอโทษทำไม
ขอโทษขอโทษ เอาว่าบุญดูก่อนเลยก็ได้เดี๋ยวเรา ออกไป ทำนู่นทำนี่ก่อนนะ
บอย บอย วันนี้บอยแต่งตัวไม่เรียบร้อยเลยอะมาเราทำให้ บอย จำอดีตของเราได้ปะ
จำได้จำได้
วุ้นอยากให้เรากลับไปเป็นเหมือนเดิมอะ
จับกระดุมแล้วถอดเลยถอดเสื้อเลย ถอดเลย นำเลยเวียงเลย บังนั่นไงโอ้ เลยหมดท่านแล้ว โอ้
อ๋อ
อันว่าไงมีอันมีอะไรไม่ได้เป็นอย่างที่อันเห็นไม่ได้ เปล่าเลยไม่ได้ทำอะไรเลยไม่ได้ทำอะไรติดกระดุมเสร็จดินโอ้ยแต่งตัวไม่เรียบร้อยบอยแบบ นู่นไม่มีอะไรไม่มีอะไรจริงนะ
คือพอดีอันมีเรื่องอยากจะคุยกับบอยนะ
อ๋อค่ะ
ข้าวแล้วงานข้าวแล้ว
โอเคงั้นเดี๋ยววุ้นไปรอข้างล่างนะคะ
เหยินเลยเหยินมันทำไมวะ
ข้าเดซ่า
เปลี่ยนชื่อ
ที่ขยายเดี๋ยวเกิดเรื่องนั้นนะ
โยคะโยอะไรนะ เป็นได้หมดเลย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเป็นไรอ่ะ
มึน
เฮ้ยโอ้โห เฮ้ยโอเคนะนั่งก่อนไหมพักก่อนพักก่อน ไม่ได้ไปหรอกท่าทางอ่ะ นั่งนั่งนั่ง
เรียบร้อยแล้วสู่สภาพเดิม
ทำอะไรเมื่อกี้
ทำไมมันมึนอย่างนี้
ไม่อยู่ดีก็เป็นลมเป็นแรงไปจะไปเที่ยวไปโยคะก็ไม่ได้ที
วุ้น เฮ้ย เฮ้ย
นี่หรือทำอะไรแฟนอัวเนี่ย
ไม่ได้ทำครับใจเย็นพี่ผมไม่ได้ทำอะไรเลยพอดีแฟนพี่เขาหน้ามืดเฉยๆผมก็พามานั่ง
แล้วไปไหนกันมาทำไมดูหมดเรี่ยวหมดแรงขนาดเนี้ย วุ้น พี่โทรหาวุ้นตั้งหลายครั้งนะทำไมวุ้นไม่รับอ่ะ อ๋อ
อ๋ออะไรอ๋ออะไร
อ๋อ นี่วุ้นไปเลิงรักกับไอ้เตี้ยนี่อยู่ใช่ป่ะ
โอ้โห
เฮ้ย
พูดจาให้เกียรติผู้หญิงบ้างครับโอ้โหคุณเรียกใครเหรอ
ผู้หญิงเตี้ย
เอ้า
ตัวเท่าลูกหมา อย่า
เอาทำไมเอาสักหน่อยไหมสักหน่อยสักหน่อยไม่ตี
นี่อาจจะมาเป็นชู้แฟนกูเลย
เอ้า แล้วทำไมพูดสุนัขสุนัขอย่างนั้นล่ะครับนี่แฟนคุณนะครับให้เกียรติ
แล้วไงอ่ะเฮ้ย
เอ้าคุณชายใหญ่คุณชายใหญ่ชายใหญ่
ไปเลยไปเลย
โอ้โหลืมตาก่อนดิได้ต่อยโดนลืมตาลืมตา
เตี้ยมึงก็พูดไปไม่ดูขามึงก่อนเลยก่อนทีไปเตี้ยโอ้โห ทีกูโดนไหม
เอาไงเอาไงเอาไง
โอ้ย
ระวังไอ้ตีกันนะไอ้ตีกันนะ ไอ้ตี
เตี้ย มึงตาย
โอ้ยโอ้ย โอ้ย